สิบ ช่องทางลงทุนทองคำสำหรับมือใหม่ มีอะไรบ้างคลิปนี้ Invest Tomorrow จะนำแนวคิดแนวทางจากคุณโรเบิร์ตคิโยสกิมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ใครที่กดติดตามก็ขอให้รวยนะฮะ กดที่กระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ สำหรับรูปแบบการลงทุนของทองคำเนี่ยนะ ถ้าท่านเป็นมือใหม่อยากจะลงทุนนะครับ มีรูปแบบการลงทุนด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ ที่น่าสนใจมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือการลงทุนในทองคำจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณนะหรือเป็นทองคำแท่งนะครับ ตัวนี้ครับเราสามารถสะสมมูลค่าของทองคำจริงนะ มันก็สามารถจับต้องได้ด้วยนะครับ ส่งมอบเป็นของขวัญนะครับ ของมีค่าให้กับคนที่เรารักก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ มันมีความปลอดภัยนะจากการล้มละลายนะครับ หรือการผิดนัดชำระหนี้ เพราะมันมันอยู่ที่เราไง มันไม่ได้เป็นรูปแบบของการ ติดค้างอะไรกันนะครับ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ซื้อขายได้ไม่ต้องมีการจดทะเบียนอะไรใดๆทั้งสิ้น ใครเขาเป็นเจ้าของทองคำได้นะครับ สามารถรับทองคำได้จริงนะครับ อันนี้จับต้องได้นะครับ เราสามารถซื้อหาซื้อขายได้ที่ร้านทองโดยทั่วไปนะครับ เขาก็มีขายไม่ว่าเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณนะครับ การลงทุนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคานะ ณ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ทองคำแท่งนะ การซื้อขายมันก็ซื้อขายกันเป็นกรัมนะครับ อาจจะเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถึงประมาณ หนึ่ง กรัมนะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับในช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับ ทองรูปพรรณครับ ก็อาจจะเริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก กรัมนะครับ และมันก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ อาจจะเป็นค่าบล็อกกรณีที่เป็นทองคำแท่งนะครับ ในส่วนกรณีที่เป็นทองรูปพรรณก็จะมีในส่วนของที่เป็นค่ากำเหน็จต่างๆนะครับ รูปแบบที่สองครับ นั่นก็คือการลงทุนในรูปแบบของ การที่เราออมในทองนั่นเองนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นการทำร่วมกับทางพวกร้านทองนะครับ ที่เขามีแอปพลิเคชันนะหรือเปิดเป็นการออมทองนะครับ สะสมนั่นเองนะครับ พวกนี้เราสามารถสะสมทองคำแบบราคาถัวเฉลี่ยไปได้เรื่อยๆ ช่วงไหนเวลาเท่าไหร่นะครับ เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ออมไปนะครับ ซื้อได้ด้วยเงินจำนวนน้อยๆนะครับ เราก็ไปสะสมนั่นเองนะครับ แลกเป็นทองคำจริงได้นะครับ เมื่อมีมูลค่าครบตามในแต่ละห้างทองกำหนดนะครับ ขอรับเป็นทองคำจริงได้ด้วยนะครับ แหล่งซื้อขายครับ นั่นก็อยู่ที่แอปพลิเคชันของห้างทองต่างๆนะครับ มูลค่าการลงทุนครับ อาจจะเริ่มต้นอยู่สักประมาณสิบนะ หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละร้านทองนะครับ มีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมค่าบล็อกนะครับ กรณีที่แลกเป็นทองคำจริงนะฮะ ช่องทางที่สามครับนั่นก็คือการเทรดทองคำออนไลน์นั่นเองนะครับรูปแบบนี้ครับมันก็จะคล้ายๆกับการออมทองนะครับแต่สามารถ เข้าถึงการลงทุนในทองคำที่เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมในตลาดโลกเนาะเราก็ไม่ได้ได้ได้เทรดแค่เฉพาะในในเฉพาะห้างทองเหล่านั้นนะครับหรือสะสมแต่เป็นการเทรดกับคนทั่วโลกนะครับ รูปแบบนี้ครับจะเป็นการลงทุนในรูปแบบของเงินสกุล ยู เอส ดี นะครับหรือเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับช่องทางการลงทุนก็มักจะได้รับความร่วมมือระหว่างร้านทองกับธนาคารนะครับ เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเปิดบัญชีในการฝากธนาคารเงินตราต่างประเทศควบคู่ไปด้วยกันได้ด้วยนะครับแหล่งซื้อขายครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันของห้างต่างห้างทองต่างๆนะร่วมมือกับสถาบันการเงินเช่นนะครับ ของฮั่วเซ่งเฮงนะครับก็ร่วมกับทางธนาคารกรุงเทพก็มีชื่อว่า ยู เอส ดี Gold Trade นะครับ หรือในส่วนของที่เป็นแอปตัวเป๋าตังนะครับก็มีชื่อว่า Gold Wallet นะครับหรือนะ ในส่วนของที่เป็นแม่ทองสุขนะครับก็จะชื่อว่า วาย แอล จี นะครับ Aurora ก็มีการร่วมกับ Aurora ก็ร่วมกับทางกรุงไทยด้วยนะครับรูปแบบการลงทุนครับก็จะลงทุนเนี่ยมูลค่าการลงทุนเนี่ยก็อยู่สักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ทรอยออนนะครับสำหรับทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหรือค่าธรรมเนียมในการเทรดนั่นเองมีค่าบล็อกกรณีที่อยากรับเป็นในส่วนของทองคำจริงนะครับ รูปแบบที่สี่ครับวิธีการลงทุนนั่นก็คือการลงทุนในกองทุนทองคำนั่นเองนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นการลงทุนในทองคำในทางอ้อมนะครับก็จะเป็นกองทุนทองคำที่ได้รับความนิยมนะก็จะนำเงินเนี่ยไปอยู่ในกองทุนเพื่อ ซื้อนะครับ ในส่วนของทองคำนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับ จะถือทองคำจริงไว้ส่วนหนึ่งเนาะนะครับเป็นการสะสมมูลค่าของเงินลงทุนให้เติบโตตามราคาทองคำครับโดยไม่ต้องเก็บรักษาทองคำไว้กับตัวเองนะครับสามารถเลือกได้ตามนโยบายการลงทุนนะแบบปกป้องความเสี่ยงของค่าเงินได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับรับเป็นทองคำจริงไม่ได้นะครับการซื้อขายแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของบริษัทหลักทรัพย์นะครับแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ในการจัดการกองทุนนะครับหรือบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นนายหน้านะครับมูลค่าการลงทุนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละแอปพลิเคชันนะอาจจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งบาทนะไปจนถึงห้าร้อยหรือหลักพันนะครับแล้วแต่กองเนาะนะครับและรูปแบบสุดท้ายนั่นก็คือการรูปแบบที่เป็นการลงทุนแบบ Gold Future นะครับอันนี้ครับก็มีโอกาสทำกำไรทั้งในขาขึ้นแล้วก็ขาลงเนาะขาลงแล้วก็ทำกำไรได้ขาขึ้นเราก็ทำกำไรได้ครับโดยใช้เงินลงทุนน้อยกว่านะครับหากเราเปรียบเทียบกับการลงทุนในทองคำจริงครับในปริมาณที่เท่ากันนะครับเนื่องจากใช้เงินลงทุนนะเพื่อการวางหลักประกันขั้นต้นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเป็นการทำงานลักษณะของ leverage นั่นเองนะครับ มีรายละเอียดการลงทุนที่ค่อนข้างซับซ้อนนะผู้ลงทุนเนี่ยต้องมีทักษะความรู้ความสามารถนะครับนอกเหนือจากการเอาเงินไปลงทุนแล้วนะครับท่านต้องเข้าใจบริบทของกราฟนะครับนะการซื้อการการจังหวะการเข้าซื้อจังหวะการเข้าขายด้วยนะครับการซื้อขายครับก็เราสามารถซื้อขายผ่าน ตัว แพลตฟอร์มนะในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับแล้วก็ตัวสตรีมมิ่งนะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมนะในเรื่องของหลักประกันนะแล้วก็เรื่องของสัญญามันจะมีค่านายหน้านะครับที่ต้องถูกหักไปด้วยนะครับการรับทองคำจริงทำได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งรับได้แล้วก็รับไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะอยากจะลงทุนลงทำก็ลองดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียว่าท่านสนใจแบบไหนแล้วก็คำแนะนำก็คือว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะท่านต้องศึกษาข้อมูลในเชิงลึกเพิ่มเติม อีกด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนท่านด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งนะครับท่านที่กด subscribe ขอให้รวยครับกดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ